อยากพูดภาษาอังกฤษให้สุภาพต้องใช้ประโยคแบบนี้ วันนี้ฝ้ายมี สี่ สถานการณ์ในภาษาอังกฤษพร้อมกับรูปแบบประโยคที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่สุภาพ แล้วก็ใช้ภาษาได้น่ารักมากขึ้นนะคะ มาเริ่มต้นตั้งแต่สถานการณ์ที่ หนึ่ง เมื่อเราต้องการขอให้เพื่อนช่วยทำอะไรบางอย่าง แทนที่เราจะใช้คำว่า can ขึ้นต้นหน้าประโยค เช่น Can you open the door? เราสามารถเพิ่มความสุภาพได้มากขึ้น โดยใช้คำว่า could หรือว่า would แทนคำว่า can ค่ะ Could you open the door for me? Could you open the door for me? คุณช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ Would you open the door for me, please? Would you open the door for me, please? สังเกตโครงสร้างประโยคแบบนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือใช้ could หรือว่า would ขึ้นต้นหน้าประโยค you แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันนั่นเอง หรือแบบที่สองเราสามารถใช้คำว่า would you mind คุณจะว่าอะไรไหมคะ มันจะเป็นการรบกวนอะไรคุณไหมคะ แล้วตามด้วยกริยาเติม ing Would you mind opening the door? Would you mind opening the door, please? หรือในสถานการณ์ที่เราไม่รีบสามารถเพิ่มประโยคอะไรบางอย่างข้างหน้าได้ค่ะ เช่นแทนที่จะพูดว่า Can you send me the details? ลองเพิ่มประโยคนี้ไปที่ด้านหน้า When you have a minute ถ้าคุณมีเวลาสักนิดหน่อย เช่น When you have a minute, could you send me the details? ถ้าคุณมีเวลาสักนิดหน่อย ช่วยส่งรายละเอียดให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ สถานการณ์ที่ สอง ถ้าเราต้องการขอทำบางสิ่งบางอย่าง สามารถขึ้นต้นประโยคง่ายๆว่า Do you mind if I Do you mind if I แล้วตามด้วยกริยาช่องหนึ่งได้เลย Do you mind if I use your phone? คุณจะว่าอะไรไหมคะ มันจะเป็นการรบกวนคุณไหมคะ ถ้าฉันจะใช้มือถือของคุณ หรือใช้โครงสร้างแบบที่ สอง Would it be okay if แล้วตามด้วยประโยคที่ใช้กริยาช่องสอง มันจะโอเคไหมคะ ถ้าสมมติว่าฉันจะทำแบบนี้ Would it be okay if I borrowed your car next week? มันจะโอเคไหมคะ ถ้าฉันจะขอยืมรถของคุณสัปดาห์หน้า สถานการณ์ที่ สาม เมื่อเพื่อนชวนเราไปทำอะไรบางอย่าง แต่เราไม่สะดวก เราสามารถปฏิเสธแบบสุภาพได้ว่า I'm afraid I can't make it. ฉันเกรงว่า I'm afraid I can't make it ตรงนี้ไม่ได้แปลตรงตัวว่าฉันทำไม่ได้นะคะ แต่มันแปลว่าฉันไปกับคุณแบบนั้นไม่ได้ คืออาจจะมีงานอย่างอื่นอยู่แล้วค่ะ I'm afraid I can't make it หรือแบบที่สอง I love to but I have other plans. ฉันก็อยากจะไปนะคะ แต่ว่าฉันมีแผนอื่นแล้ว apostrophe d ตรงนี้มาจากคำว่า would. I would love to ฉันก็อยากจะทำแบบนั้น but I have other plans. แต่ฉันมีแผนอื่นค่ะ และสถานการณ์สุดท้ายเมื่อเราต้องการให้คำแนะนำแบบสุภาพ บางครั้งเราอาจจะใช้คำว่า you should กับเพื่อนสนิทได้ หรือกับคนที่มีวัยน้อยกว่าเราได้ แต่ถ้าจะต้องการให้สุภาพมากขึ้น เช่นเราคุยกับผู้ใหญ่หรือคุยกับอาจารย์ คุยกับหัวหน้า เราอาจจะเปลี่ยนเป็น why don't you ทำไมคุณไม่ทำแบบนี้ล่ะคะ แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันได้เลย เช่น Why don't you buy a new car? ทำไมคุณไม่ซื้อรถคันใหม่ล่ะคะ Why don't you come with us? ทำไมคุณไม่มากับพวกเราล่ะคะ หรือถ้าเรากับเขาทำด้วยกันเลยก็จะเป็น Why don't we Why don't we take a break? ทำไมเราไม่พักกันสักแป๊บหนึ่งล่ะคะ Why don't we take a break? หรืออีกหนึ่งรูปแบบก็คือ how about แล้วตามด้วยประโยค แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ล่ะ จะดีไหม How about we put the table over there? แล้วถ้าเกิดเราวางโต๊ะไว้ตรงนั้นล่ะ ดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง How about we put the table over there? และนี่ก็คือโครงสร้างประโยคต่างๆ ในสี่สถานการณ์พบบ่อยแบบที่สุภาพน่ารักมากขึ้นที่ฝ้ายนำมาฝากวันนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ฝ้ายขออีโมจิรูปหัวใจส่งให้ฝ้ายที่คอมเมนต์ข้างล่างนิดนึงนะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ